นี้เราจะทำขนมบ้าบิ่นกันจ้า ได้มะพร้าวทึนทึกมาสองลูก นี่แล้วก็เราก็ผ่าเอาน้ำมันออกมา น้ำนี่เราไม่ทิ้งนะจะบอกให้ เราจะใช้เป็นน้ำผสมในขนมเลย หอมกรุ่นอย่าบอกใคร ได้น้ำมะพร้าวไว้แล้ว เราก็เอาเนื้อมะพร้าวมาขูด ฉันขูดแบบโบราณเลยนะ ใช้กระต่ายขูด ตัวก็อ้วน นั่งค่อมมะพร้าว นั่งค่อมกระต่ายขูดมะพร้าวเลย
หรือเปล่าไม่รู้
สองลูกขูดแป๊บเดียวจ้ะ เนื้อมะพร้าวทึนทึกมันนิ่ม ขูดง่าย นี่พอได้มาแล้ว เราก็จะมาผสมขนมกันแล้วนะ เนี่ยจะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป ใส่จนคิดว่ามันอร่อยหวานแล้ว ก็เติมแป้งข้าวเหนียวไปจ้ะ นี่คือแป้งข้าวเหนียว มีมะพร้าวที่ขูดมือไว้ ใส่เพิ่มลงไป เราก็คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากับน้ำตาลกับมะพร้าว ไม่ถนัด ฉันว่าใช้มือดีกว่านะ แบบนี้รู้สึกขัดขัดเขินๆ รู้สึกว่ามันจะไม่เข้ากัน นี่แล้วเราก็เอาน้ำมะพร้าวใส่ลงไป เล่นมือเลยจ้า ซัดไปเต็มที่ ใส่จนกว่ามันจะเข้ากัน ขยำจนกว่าจะเข้ากัน เสียดายน้ำมะพร้าว เราจะใช้น้ำมะพร้าวให้หมด นี่
อุ้ย
สรุปพอใส่หมดไปแล้วเหมือนจะน้ำเยอะไปหน่อย
ต้องไปเสียงเลยวะ
เติมเกลือลงไปจ้า น้ำมันเยอะไปหน่อย เราต้องเติมแป้งนิดนึง เราก็แอบชิมแล้วแหละ ดิบๆนี่แหละ ชิมว่าอร่อยหรือยัง ได้ที่แล้วเราก็หยุดจ้ะ ผสมได้ที่แล้วจ้ะ
เรียบร้อย
พร้อมทำขนมเตาผิงได้แล้วจ้า เอาไปลงเตาได้ ไอ้เตาถ่านขนมออกมาสวยมาก เลิศ